สวัสดีครับ FC ทุกคนของน้องแอมชลธิชา ในวันนี้ผมจะมาอัปเดตคิวงานของน้องแอมชลธิชา ในวันที่ 17 ธันวาคมนี้นะครับ ซึ่งน้องแอมชลธิชา จะไปแสดงที่ที่ว่าการอำเภอศรีสงคราม จังหวัดนครพนมนะครับ และยังมีข่าวดีนะครับสำหรับคุณผู้ชมที่ชื่นชอบน้ำเสียงของน้องแอมชลธิชา ข่าวดีก็คือต้นสังกัดของน้องแอมชลธิชา ได้ปล่อยทีเซอร์ซิงเกิลใหม่เพลงล่าสุดออกมาให้คุณผู้ชมได้ดูกันแล้วนะครับ โคเวอร์เพลงผาแดงของน้องของต่ายอรทัยนะครับ ซึ่งแอดได้เข้าไปดูแล้ว บอกได้คำเดียวว่าเพราะมากเลยนะครับ ไม่แพ้ต้นฉบับสำหรับใครที่ติดตามน้องแอมอยู่ตอนนี้นะครับ ก็สามารถเข้าไปดูได้ภายใต้สังกัดของค่ายแกรมมี่โกลด์นะครับ เดี๋ยวคุณผู้ชมจะคุยกับเขาไม่รู้เรื่องนะครับ สามารถเข้าไปดูได้เลย สวัสดีครับ